สวัสดีครับ วันนี้พบกับภูมิใจอีกแล้วครับ วันนี้นะครับภูมิใจก็จะมาเข้าโหมดสายวิชาการนิดนึงครับ ภูมิใจนะครับจะมาพูดถึงแหล่งปันฝันของคนอยากสอบติดนะครับ ก็วันนี้ครับภูมิใจก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการสอบในช่วงระดับชั้นมัธยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น O-NET GAT PAT กสพท BMAT SAT SAT 2 TOEFL ACT โอเคครับ เดี๋ยวภูมิใจนะครับ ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการสอบ O-NET นะครับ การสอบ O-NET นะครับก็คือการวัดความรู้ขั้นพื้นฐาน วัดความคิด เราจะใช้หลักสูตรแกนกลางของการเรียนรู้ระดับชาติขั้นพื้นฐานครับ ซึ่งตัวนี้ครับภูมิใจก็เคยสอบมาแล้วตอนป .6 แล้วภูมิใจก็จะต้องสอบอีกทีปีหน้าก็คือตอนม .3 แล้วก็สอบอีกทีหนึ่งคือตอนม .6 ครับ ก็คือสอบตอนม .6 ม .3 แล้วก็ม .6 นั่นเองครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ GAT เป็นการทดสอบวิชาความถนัดทั่วไป วัดศักยภาพในการเรียนมหาวิทยาลัยให้ประสบความสำเร็จ แบ่งเป็น 2 ส่วนได้แก่ GAT ไทยและ GAT Eng ครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ PAT เป็นการทดสอบวิชาความถนัดทางวิชาชีพและวิชาการ คือการวัดความรู้ขั้นพื้นฐานกับศักยภาพที่จะเรียนในวิชาชีพนั้นๆครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือกสพท เป็นการสอบเฉพาะทางแพทย์ ความถนัดแพทย์ คิดเป็น 30% โดยแบ่งเป็นจริยธรรม 10% เชาวน์ปัญญา 10%และเชื่อมโยง 10%ครับ ที่จริงแม่มันก็อยากให้เข้าหมอฟันอยู่หน้า แต่สงสัยว่าจริยธรรมน่าจะไม่ผ่าน เพราะว่าบ้านใจไม่ค่อยเคร่งเรื่องมารยาท ตัวต่อไปนะครับก็คือ BMAT เป็นข้อสอบเฉพาะทางสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าคณะแพทยศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ และทันตกรรม จัดทำโดย Cambridge Assessment แห่งสหราชอาณาจักร ตัวต่อมานะครับก็คือ SAT เป็นข้อสอบมาตรฐานสากลที่ใช้วัดความถนัดในวิชาภาษาอังกฤษและเลขของนักเรียนในอุดมศึกษาของการเรียนในสหรัฐอเมริกา จัดทำโดยหน่วยงานที่มีชื่อว่า College Board เปิดสอบประมาณ 4 ครั้งต่อปี ตัวต่อมานะครับก็คือ SAT 2 เป็นข้อสอบเพื่อคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยอินเตอร์ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศครับแม่พูดแล้ว อยากไปสอบต่างประเทศจังเลย ตัวต่อมานะครับก็คือ ACT เป็นการสอบวัดทักษะในการใช้เหตุผลและการสื่อสารที่จำเป็นต่อการเรียนในระดับปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ TOEFL เป็นการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษตามมาตรฐานของ American TOEFL ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ซึ่งผลสอบนะครับก็สามารถนำไปยื่นต่อเพื่อเรียนในต่างประเทศ และสามารถทำงานในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารเป็นหลักก็ได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับที่มีความสนใจที่อยากจะเรียนต่อที่ไหนก็คลิปนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆน้องๆนะครับได้บรรลุเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้นะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใจทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับบ๊ายบาย